Forza สามร้อย Gen สองนะครับตรงนี้มาติดไฟสปอตไลท์รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับผม ตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับผม ขาวต่ำเหลืองสูงนะครับอ่ามาดูลำแสงกันนะครับ อันนี้ตั้งแบบชนกำแพงนะครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟหน้าเดิมคือขีดขาวๆแบบนี้นะครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ขาวและเหลืองนะครับ ข้างบนจะเป็นเหลืองนะครับ ข้างล่างเป็นขาวนะครับ เวลาเรากดไฟพาร์ทรถนะครับ ผมก็จะเป็นตามมือได้เลย หรือกดค้างไฟสูงนะครับ ก็จะติดเป็นสีเหลืองสปอตไลท์ด้วยนะครับ ผม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูสปอตไลท์ที่ อีกคู่หนึ่งนะครับ ผม อันนี้ย้ายไปอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงบังโคลนนะครับ มาดูแสงนะครับ เทียบกันนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้รุ่นนี้เป็นเหลืองต่ำขาวสูงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิด ห้าสิบ วัตต์กบนะครับ อ่าแสงหายเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ความเข้มของแสงมันแตกต่างกันนะครับ ถ้าวัตต์แท้วัตต์เทียมนะครับ อันนี้ไฟสูงของเขานะครับ เขามีแค่ต่ำกับสูงแบบนี้นะครับ อ่า เปิดสูงนะครับ อ่า ผมเปิดไฟต่ำของสปอตไลท์ผมนะครับ อันนี้เปิดสูงของสปอตไลท์กบไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า เทียบให้ดูนะ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ขาวต่ำ สูงต่ำพร้อมกัน ขาวและเหลืองนะครับ cut off เส้นคมกริบนะครับผม แล้วก็ไฟสูงไฟพาร์ทนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเลยได้เลยนะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับผม